สวัสดีค่ะขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายฟังเพลิน by เฟยเทียนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านเข้าสู่โลกของฉางอันตอนที่สิบเอ็ดได้เลยค่ะ ป่วนที่สิบเอ็ด เด็กไม่ร้องให้มักไม่ได้ขนมกิน เยว่าหรือลีหยุนจิงที่ใครๆเรียกกันก้มหน้าลงมองพื้นดินแข็งจากอากาศยามหนาวในลานพิธีใบหน้าของเธอติดประหม่าอยู่บ้างแต่แววตากลับฉายประกายแน่วแน่เมื่อตัดสินใจแล้วว่าต้องใช้โอกาสนี้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากท่านยาย ข้าเองก็ไม่อยากทำตัวเป็นเด็กน้อยงอแงนักหรอกแต่อวินซิงเจ้าก็เห็นแล้วไม่ว่าจะกับพ่อหรือใครในตระกูลหลี่ถ้าเราไม่แสดงท่าทีออกมาบ้างก็ดูเหมือนจะไม่มีคนไหนสนใจความทุกข์ของเราสองแม่ลูก เสียงในความคิดของหยุนจิงบ่นกับนกชิงเหนียวตัวจิ๋วที่เกาะหลบอยู่บนยอดเสาไม้ด้านข้างห่างจากสายตาผู้คนเสียงเล็กๆของอวิงซิงแทรกขึ้นมาในหัวอย่างเห็นพ้อง ดีแล้วเยว่าบางครั้งคนที่นิ่งเฉยเกินไปก็เหมือนเด็กไม่ยอมร้องขนมก็ไม่ถึงมืออย่างที่เจ้าว่าจริงๆนั่นแหละ หยุนจิงเม้มปากแน่นพยายามกวาดตามองหาท่านยายชูหลงที่เพิ่งแยกตัวไปทางหนึ่งกับบ่าวรับใช้คนสนิทและปล่อยให้นางยืนอยู่กับมารดา แต่แล้วสายตาของเธอพลันสะดุดเข้ากับเงาร่างคุ้นตาของจงเสวียเหมยกับหลี่จิ้งอยู่ลูกสาววัยเจ็ดขวบที่ติดตามมาด้วย โดยทั้งสองยืนอยู่ไม่ไกลจากพ่อเลวหลี่เจี้ยนเฉิงซึ่งมีสีหน้าวางอำนาจปะปนความเย็นชา เจ้าดูทางนั้นสิอวินซิงเห็นไหมเมียรองกับลูกสาวของพ่อเลวก็มาเป็นเงาตามตัวอย่างไม่อายใครเลยทั้งๆที่ภายในงานก็ได้บอกไว้อยู่แล้วห้ามนำคนนอกเข้ามาโดยพลการ นกชิงเหนียวส่ายศีรษะไปมาราวกับทอดถอนใจพลางเอียงคอมองไปยังทิศทางนั้น ใช่ท่าทางอยากสวมรอยเป็นครอบครัวสุขสันต์กระมังเจ้าอยากให้ข้าไปปล่อยอาจมใส่แม่รองของเจ้าหรือไม่ ข้ากำลังปวดท้องอยู่พอดี อย่าเลยข้าเกรงว่าเจ้าจะเดือดร้อนเนื่องจากวันนี้เป็นงานพิธีสำคัญหยุนจิงพูดพลางกอดอกน้อยๆของตนเอาไว้ พยายามระงับความขุ่นมัวในใจ เพราะเพิ่งสังเกตเห็นว่าบรรยากาศในลานพิธีเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆขุนนางมากมายและพวกชาวบ้านบางส่วนที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาร่วมงานยืนเรียงแถวยาว และตอนนี้ขุนนางฝ่ายไท่ฉางกำลังตีกลองและเป่าแตรเคล้าเสียงโห่ต้อนรับพิธีเปิดคันไถแรกซึ่งเตรียมจัดขึ้นเพื่อประกาศแผนกระตุ้นการเกษตรของราชสำนัก เฮ้ย ถึงเวลาของข้าแล้วและต่อให้ยังไม่ถึงเวลาฟ้องพ่อเลวกับท่านยายโดยตรงก็ยังต้องพยายามหาทางทำให้ผู้คนเห็นตัวตนของเรากับแม่ เด็กหญิงสูดหายใจลึกในขณะจะเริ่มก้าวเท้าไปหาท่านยายทว่า ทันใดนั้นหลี่เจี้ยนเฉิงก็หันมาเจอหลิวอวีเฟยและหยุนจิงเข้าพอดีด้านข้างของเขาคือจงเสวียเหมยที่แต่งกายงดงามโดยที่นางก็กำลังปลายตามองทางหลิวอวีเฟยอย่างดูแคลนพร้อมดึงหลี่จิ้งหยูเข้ามาใกล้ตัวเพื่อแสดงถึงความสนิทและเรียกร้องความสนใจ แค่นั้นคงยังไม่สมใจนางเมื่อจงเสวี่ยเหมยจงใจเดินด้วยท่าทางมีจริตจะกล้ามาหาเธอกับแม่ที่กำลังยืนอยู่ด้วยความนิ่งสงบพร้อมกับจีบปากจีบคอพูดจนดูหน้าหมั่นไส้ อ้อพี่หญิงใหญ่มาแล้วหรือจงเสวี่ยเหมยยิ้มเผยรอยยิ้มบางทำทีเป็นก้มศีรษะเคารพแต่สายตาออกแววเย้ยหยัน วันนี้ข้านึกว่าท่านจะไม่มาด้วยซ้ำ เพราะเห็นว่าปกติแล้วไม่ใครได้รับความโปรดปรานจากนายท่านสักเท่าใด หลิวอวีเฟยเม้มปากไม่ตอบพลางเหลือบมองสามีที่ไม่เคยเลือกข้างตน ซึ่งในขณะเดียวกันก็ยังคงความเยือกเย็นสีหน้าไม่แสดงออกว่าเจ็บปวดแค่เชิดคางขึ้นเล็กน้อยให้สมกับฐานะฮูหยินเอก ท่านแม่เจ้าคะหยุนจิงกระตุกแขนเสื้อของมารดาเบาๆเธอรู้สึกเดือดขึ้นมาบ้างเมื่อลูกสาวของจงเสวี่ยเหมยหันมาทำหน้าบูดบึ้งใส่ตัวเองโดยไร้สาเหตุ นี่สินะเชื้อไม่ทิ้งแถวมีมารดาเช่นไรลูกก็เป็นเช่นนั้นหยุนจิงกำหมัดเล็กๆของตนภายใต้ชายแขนเสื้อแน่นเพื่อไม่ให้มันพุ่งเข้าไปตั้นหน้าใครบางคน คือไหนใครบอกว่างานนี้ข้าไม่สามารถมาได้กันน้ำเสียงของหลี่จิ้งหยูเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน หยุนจิงสูดลมหายใจเข้าปอดลึกนี่คือเด็กอายุเพียงเจ็ดปีจริงหรือเธอคิดก่อนจะเบือนหน้าหนีไม่คิดสนใจนาง ซึ่งท่าทีของเจ้าตัวยิ่งทำให้หลี่จิ้งหยูรู้สึกเดือดดาล สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะมาทะเลาะกันหรอกนะหลี่เจี้ยนเฉิงส่งเสียงต่ำสายตาดุดันให้ทุกคนอยู่ในความสงบแต่ท่าทางนั้นดูเหมือนปกป้องเมียรองกับลูกมากกว่าฮูหยินเอก และในจังหวะนี้เองหยุนจิงเห็นท่านยายเดินเข้ามาจากอีกด้านหนึ่งคิ้วเข้มของหญิงชราขมวดนิดๆเมื่อเห็นทั้งสองฝ่ายยืนประจันหน้าราวกับปะทะเงียบ เหมยจูนี่มันอะไรกันหญิงชราถามน้ำเสียงเรียบและขณะเดียวกันก็หันมองหลี่เจี้ยนเฉิงอย่างไม่ค่อยพอใจที่เห็นเขายืนอยู่กับญาติผู้น้องของตน ซึ่งเรื่องที่จงเสวี่ยเหมยเป็นภรรยารองของเขายังไม่มีใครรู้ท่านแม่ยายหลี่เจี้ยนเฉิงก้มศีรษะเอ่ยทักนางออกมาอย่างนอบน้อม หึงานพิธีสำคัญเช่นนี้เหตุใดเจ้าไม่รู้เรื่องถึงได้พาญาติผู้น้องของเจ้าเข้ามาด้วยน้ำเสียงของชูหลงกล่าวตำหนิอย่างไม่ไว้หน้าเนื่องจากแต่เดิมนางก็ไม่เคยชอบหน้าบุตรเขยคนนี้อยู่แล้ว หากว่าในตอนนั้นไม่มีข่าวเสียหายออกมาและชายหนุ่มตรงหน้าไม่ไปคุกเข่าขอร้องว่าจะรับผิดชอบต่อเหมยจูจนผู้คนเข้าใจผิดมีหรือที่ลูกรักของนางจะต้องแต่งให้คนทะเยอทะยานเช่นนี้ คำพูดของนางกอบกับสายตาเย็นเยียบที่ส่งตรงไปทางหลี่เจี้ยนเฉิงทำให้ชายหนุ่มรู้สึกหนาวเย็นจนกระทั่งชาเหน็บไปทั่วทั้งสรรพาง กาย ท่านแม่ยายข้ามิได้ตั้งใจจะทำเช่นนี้หลี่เจี้ยนเฉิงกัดฟันอธิบายเสวี่ยเหมยเพียงแต่นางมีธุระบางอย่างในวังเขาอ้างพลางหลบตาแม้ในใจจะตื่นตระหนกแต่ภายนอกยังพยายามรักษาท่าทีความสงบให้คงเดิม ธุระบางอย่างหรือ ในวังเจ้าคิดว่าข้าแก่จนเลอะเลือนหรืออย่างไร นางเพิ่งมาจากชนบทจะมีธุระอันใดในวังได้กัน ชูหลงรีตาย้อนถามดวงตาที่ผ่านโลกมานานจับสังเกตความกระวนกระวายของบุตรเขยได้อย่างชัดเจน ช่างเป็นคนที่หาข้ออ้างเก่งนักถึงกับยกญาติมาด้วยคนหนึ่งแล้วก็พาเด็กมาด้วยอีกเด็กคนนี้คงจะมิใช่ลูกของนางกับชายที่เจ้าบอกว่าจะช่วยนางตามหาคนนั้นหรอกกระมัง หากเจ้าไม่บอกข้าเอาไว้ก่อนเห็นทีว่าข้าคงจะคิดว่านางสองแม่ลูกคือเมียกับลูกของเจ้าเองคำประชดนี้เสียดแทงเข้าหูหลี่เจี้ยนเฉิงอย่างแรง เขารีบก้มหน้าลงอีกข้าท่านแม่ยายโปรดอภัยด้วยข้าเพียงคิดว่าการมาในงานพิธีครั้งนี้อาจเปิดโลกให้พวกนางเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินกฎเกณฑ์อันใดและคิดว่าอาจจะเจอชายคนนั้นอย่างบังเอิญก็ได้ขอรับ บังเอิญชูหลงรีตาฝั่งเจ้าอธิบายว่าบังเอิญตลอดแต่ข้ากลับรู้สึกว่าตั้งใจเสียมากกว่าเจ้าไม่เห็นหรือว่าฮูหยินเอกของเจ้ากับลูกสาวยืนอยู่ข้างๆซึ่งเจ้าทำราวกับว่าลูกกับหลานของข้าเป็นเพียงตัวประกอบ อยู่ด้านนอกยังเป็นแบบนี้เจ้าจะให้ข้าคิดเช่นไรมิใช่ว่าในจวนหลี่พวกนางก็คงไม่มีความหมายหรอกหรือเอาเถิด เพราะอย่างไรวันนี้เป็นงานสำคัญที่ราชสำนักจัด ข้าจะไม่ก่อเรื่องให้ใหญ่โตแต่เจ้าจงจำไว้หลี่เจี้ยนเฉิงวันวันใดหากข้ารู้ว่าเจ้าทำให้ตระกูลหลิวของเรากลายเป็นตัวตลกเมื่อนั้นเจ้าก็เตรียมรับผลที่ตามมาเอาไว้ด้วยก็แล้วกัน เสียงของชูหลงลดความคมลงเล็กน้อยแต่ยังคงไว้ซึ่งความเย็นชาหลี่เจี้ยนเฉิงได้แต่พยักหน้ารับรู้สึกเหมือนถูกต้อนอยู่ในสถานการณ์ที่ยากจะดิ้นหลุด จงเสวี่ยเหมยที่ยืนอยู่ข้างหลังชายหนุ่มพยายามสงบปากสงบคำไม่กล้าแทรกกลายเป็นเป้าสายตาของชูหลงมากไปกว่านี้เพราะตระหนักดีว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ใดๆจะมาโต้เถียงต่อหน้ามารดาของฮูหยินเอก และด้วยคำพูดของผู้เป็นยายในครั้งนี้ได้ทำให้หยุนจิงตกใจเป็นอย่างมาก นี่มารดาของร่างนี้เหตุใดจึงโง่ยิ่งนักทำไมถึงได้ยอมให้ผู้ชายเลวคนนี้บอกคนอื่นว่าจงเสวี่ยเหมยเป็นแค่ญาติผู้น้องกันแบบนี้เขาเรียกญาติพี่น้องท้องชนกันละสิไม่ว่าไม่ได้ข้าจะต้องนำเรื่องนี้บอกท่านยายเจ้าตัวเล็กทำสีหน้าครุ่นคิดพลางมองมารดาที่ยืนอยู่ข้างกายหญิงชราด้วยสีหน้าไตร่ตรอง ท่ามกลางบรรยากาศกำลังตึงเครียดหยุนจิงไม่คิดรั้งรออีกต่อไปด้วยนางถือคติที่ว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ดังนั้นเด็กหญิงจึงได้คิดหาหนทางเพื่อจะสนทนากับท่านยายตามลำพังเพราะหากพลาดโอกาสนี้ก็ไม่รู้ว่านางจะต้องงอรออีกถึงเมื่อใดไวเท่าความคิดเด็กหญิงจึงได้ดึงชายเสื้อของหญิงชราเบาๆพลางเอ่ยออกมาอย่างน่าสงสาร ท่านยายเจ้าขยเยว่าปวดท้องเจ้ากะ น้ำเสียงอ่อนนุ่มเจือความเจ็บปวดของหลานสาวทำให้ชูหลงเบี่ยงความกดดันจากหลี่เจี้ยนเฉิงมาหานาง ท่านยายช่วยพาเยว่าไปห้องปลดทุกข์ได้หรือไม่หยุนจิงทำท่าเอามือกดที่ท้องพร้อมกันนั้นนางก็ส่งสายตาให้ท่านยายของตน หวังชูหลงเองก็ไม่ใช่คนเขาดังนั้นเมื่อเห็นท่าทางของเด็กหญิงมีลับลมคมในเจ้าตัวจึงได้อาสาพานางออกไปเองแม้ว่าใครจะคัดค้านก็ไม่เป็นผลโดยนางให้เหตุผลว่า หลานของข้าพวกเจ้าจะมายุ่งอันใดด้วย สองยายหลานเดินจูงมือกันออกมาทางหน้าห้องปลดทุกข์โดยมีบ่าวรับใช้คนสนิทของท่านยายนามเหอหลานซึ่งเป็นบ่าวอาวุโสตามติดมาด้วย ทว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ใดกันมีหรือว่าจะรอดพ้นหูพ้นตาขององค์จักรพรรดิไปได้ ตอนที่ สิบเอ็ด สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามหรืออยากจะสนับสนุนผู้แต่งก็สามารถกดเป็นสมาชิกได้เช่นกันขอบพระคุณค่ะ